เท้าทั้งตระกูลมีอยู่คู่เดียวครับ แย่งกันใส่ แม่กับพี่สาวแย่งกันใส่ครับนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาหมดคนเราไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆครับเงินบาทเงินร้อยบาทถ้าเป็นเงินเรามันมีค่ามากนะครับถ้าเป็นของเศรษฐีมันเล็กน้อยครับนะฉะนั้นวันนี้เมื่อหาก ใครอยู่ในสภาพเดียวกับผมก็วันนี้ท่านมาถูกทางแล้วครับนะเรามีโอกาสพลิกชีวิตได้ครับนะครับต่อเลยนะครับผมเป็นคนเกิดที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลนามะเฟืองอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีในสมัยนั้นครับนะ ในสามเดือนก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านโนนแก้วตำบลหนองมันทาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดหนองคายปัจจุบันเป็นบึงกาฬแล้วครับนะเนี่ยเนี่ยมัน มันก็พัวพันกันอยู่เงี้ยครับนะ แล้วก็มีภรรยาที่สมุทรสาครครับปัจจุบันย้ายลกลากมาอยู่ที่นครนายกครับนะเอาละครับพี่น้องครับความจนไม่เป็นกรรมพันธุ์นะครับทุกคนวันนี้มาเนี่ยไม่เป็นกรรมพันธุ์แน่นอนครับนะครับ